สวัสดีครับสวัสดีคอบอลแฟนบอลกันครับวันนี้พรีวิวก่อนเกมครับฝากมาให้หนึ่งคู่เหมือนเดิมครับเมื่อวานนี้จัดหนักจัดเต็มกันเหมือนเดิมครับเมื่อวานนี้หน้าช่องแมนยูเต็ดครับก็ทำไม่ผิดหวังครับสี่ประตูต่อหนึ่งเลยครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ยินดีกับคนที่ได้ตามหน้าช่องไปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้มีหนึ่งคู่ครับมาฝากเหมือนเดิมครับสำหรับเอซีมิลานครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญาครับวันนี้เล่นที่เอมิซ่านะครับสนามที่ใช้ร่วมกันกับอินเตอร์มิลานนะครับสำหรับเอซีมิลานนะครับลูกทีมของเซคิโอคอนเซซาครับวันนี้จัดมาในรูปแบบค่อนข้างที่จะเต็มระบบเลยครับอยู่กันครบครับจะเป็นเจ้าเฟลิกครับคิดเตรียมคูเดซิตครับเดลอตันชีตเนฟเจลินีเลเดอร์รวมไปถึงกองหน้าอย่างโจสวิตครับวันนี้เบอร์เก้าพร้อมออกมาราตะข่ายเหมือนเดิมครับสำหรับลูกทีมของคอนเซซาเองครับส่วนโบโลญญาเองเนี่ยลูกทีมของลิตาเนโนเองครับวันนี้ก็น่าจะอยู่ชุดเต็มเลยครับคาริสกาเนฟออสการ์แคมินกี้รวมไปถึงออสเตรเลียวันนี้จะออกตั้งตัวจริงดีเหมือนเดิมครับคู่นี้เนี่ยต้องเจอกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยในรายการอิตาลีครับในรายการรอบชิงชนะเลิศรายการบอลถ้วยของอิตาลีครับครับแต่วันนี้ในลีกก่อนเลยครับเจอกันหนที่สองในลีกนี่ครับกลับมาเล่นในบ้านของเอซีมิลานนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยเล่นในบ้านโบโลญญาโบโลญญามาชนะมาได้แต่วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเอซีมิลานครับผลงานกำลังดีครับกับสามเกมล่าสุดเนี่ยชนะไปสามเกมรวดเลยส่วนโบโลญญาเองช่วงหลังๆไม่ค่อยจะดีครับในลีกเนี่ยเพราะฉะนั้นนี้ครับเชื่อมือเชื่อใจครับเอซีมิลานในบ้านจะเก็บสามแต้มไปได้สำหรับลูกทีมของคอนเซซอครับวันนี้มองเอซีมิลานครับไปก่อนเลยครับเป็นหนึ่งตัวสำหรับโปรแกรมในค่ำคืนนี้ถ้าใครอยากได้มากกว่านี้ครับจะรอช้าทุกคนในสมาคมผมคัดสรรและวางไว้ให้ตัวหนักเมื่อวานนี้ก็มาเต็มๆเหมือนเดิมครับสองตัวยินดีกับคนที่ได้ตามในสมาคมด้วยส่วนใครอยากจะตามต่อหน้าช่องโปรไฟล์คือคำตอบครับกับการที่เข้าสมาคมวันนี้ขอตัวลาก่อนขอโชคดีกับโปรแกรมในค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ